สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสร้างร้านหมูกระทะกันนะคะทุกคนอ่ะมาเริ่ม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  แล้วก็ต้องเปิดประตูไว้ก่อนนะเราก็จะมาสร้างร้านหมูกระทะกัน อย่างแรกนะเราก็ต้องเปิด รถ โอเคมาสร้างร้านหมูกระทะกัน อันนี้นะคะก็คือเราจะมาตกแต่งกันก่อน เราตกแต่งได้ไม่เยอะหรอก เดี๋ยวเราชวนน้องเข้ามาด้วยอ่ะเราก็บอกแล้วนะว่าร้านหมูกระทะที่เอ็ดเราก็จะมาสร้างป้ายบ้าน ก็ ร้านหมูกระทะ โอ้ย โอเคนี่แล้วก็เป็นเปลี่ยนสี
ร้านหมูกระทะ
จะเป็นสีอะไรดี สีแดงดีไหม มันก็ไม่เปลี่ยนอ่ะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก มาทุกคนแล้วเราก็จะมาวาง หน้าร้านนะทุกคนเราก็จะเอาเป็นแบบวิงวิงวับวับสีชมพูสวย อันนี้จะเป็นสีม่วง อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรยะ นี่
เป็นไฟ
หนึ่ง สอง สาม สาม สี่แล้วก็เราแค่สี่นะคะ แล้วก็ใส่ไฟ
บ้านอยู่บ้านที่เท่าไหร่
21 21ไฟสีชมพูนะคะ สามารถแบบสั่งได้เลยทันที เดี๋ยวเราไปสร้างข้างในกันดีกว่านะ
ตอนนี้คือ
วาง ก่อน
ช่องไหนอะ
ตรงไหนก็ได้
ช่องนี้
โอเคทุกคนอันนี้คือข้างในนะคะ มันจะเป็นแบบ VIP ปิ๊กมาช่วยสร้างไฟข้างในหน่อยนะ แบบสร้างให้เต็มเลย
ใครมันมาชนอะไรอะ
โอเคทุกคนอันนี้เป็นแบบไฟอ่ะขีดจำกัดแล้ว ปิ๊กมาสร้างไฟข้างในให้หน่อย
อะดึง
เราต้องเอา แบบว่า เดี๋ยวเราต้องสร้างที่จอดรถนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาไฟออกอันหนึ่ง เราก็มาใส่ที่จอดรถเลยนะ ที่จอดรถคือตรงไหนดีตรงนี้ละกันนะ เราก็เอารถมา นั่น จึบจึบจึบปืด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 
ปิดมาแล้ว
แป๊บนึง นี่นะแล้วก็จอด อ่ะ เสร็จ แต่ว่ายังไม่เสร็จ <laughs> ทุกคนเราจะเอาเป็นไอติมแจกฟรีด้วยนะ
นั่นไงมีเพื่อนจอย
เดี๋ยวเราเอา ร้านไอติมก่อน ก็ตั้งตรงนี้ แจกฟรีมาหยิบได้เลย อุ๊ย มันเปลี่ยนได้ด้วย
ฉันมาแล้ว
เออ เอาไปร้าน
ลานจอดรถจันสร้างไง
ร้านนี้ดีกว่า สร้างไฟข้างในให้เต็มๆเลยนะ
ไฟข้างใน
ใช่
ไฟแบบไอ้พวกไอ้นี่พวกนี้เหรอ
หลายๆสี อุ้ยใครมานี่
เฮ้ยแบนมันไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ๊ะมาติด
แล้วไฟแล้วมัน ไฟได้ไหม
ปิดไง
แป๊บนึงขอหาไฟก่อน
พี่ขอเอาไฟออกอันหนึ่งเพราะว่าเรือ นี่ค่ะ ข้างบนไม่สามารถให้ขึ้นไปนะคะ อ่ะนี่ อุ๊ยอะไรนี่ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรไม่รู้อ่ะทุกคน สร้างสร้างสร้าง
เออไฟอันนี้มันอยู่ตรงไหน
โอ้ย อยู่ข้างล่างเลย
ทั่วบ้าน
ใช่
ไม่ให้ขึ้นไปถ้าไม่ได้รับคำอนุญาต
เอ้ย ขอเอาไฟออกนะ ไฟอันนี้ดีกว่า เราจะมาสร้างสำหรับ VIP
ฮะ
ที่นั่ง VIP นี่ทุกคนเราจะนั่ง
ให้มันมายิงเลยแถวนี้อ่ะ
บิ๊กมาสร้างไฟนี้
เดี๋ยวเอาไว้
สร้างไฟสีชมพูตรงเนี้ย
ชมพูตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ วงกลมนะ โอเค เสร็จ แล้วก็สร้างไฟสูงๆข้างนอกด้วย
สักครู่ อืม เพราะมันจะไม่เต็มหรอ
อันนั้นน่ะ เนี่ย
เออโอเค
อันนี้นะคนเป็นหมูกระทะ นี่นี่ ตรงนี้ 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 เอาสีฟ้าออก ตั้งตรงนี้
เออ โอ้ เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตั้งตรงนี้ตั้งตรงนี้ โอเค สวยอะทุกคน
โอเคเขาเต็มแล้ว อันนี้เต็มแล้ว
เดี๋ยวเราเอารถอะไรดี ม้า นี่นะคะทุกคนแล้วก็เอา ม้ามา
เฮ้ย
เป็นลานจอดรถ
อ๋อ นี่ไอคนนั้นนี่
นี่
ไดโนเสาร์เหมือนกันเลย
ลานจอดรถ
นี่ไง อันนี้คือจะทำอะไรกันเนี่ย คุณไปแกะ ไป
เสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองทัวร์กัน
ผมถ่ายไดโนเสาร์
ถ้าปิดไฟมันก็จะแบบสวย อ่ะเปิดโทรทัศน์ แล้วเรามาดู นี่เลย อันนี้คือนอกบ้านนะ เป็นร้านหมูกระทะ อันนี้คือลานจอดรถนะทุกคน
ไดโนเสาร์
นี่ร้านหมูกระทะ
ไม่
อันนี้เป็นกาแฟนะคะ สามารถหยิบได้เลยฟรีๆ นี่ให้นั่งกินหมูกระทะของเรานั่นเอง สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันดีกว่า นี่จะเป็นไฟสวยๆ เข้ามานะคะ ก็จะเป็นมืดๆ อันนี้คือที่นั่งกิน VIP แต่ว่าจะมีไฟนะคะ
ไดโนเสาร์
อันนี้คือป้ายห้ามขึ้นไปนะคะ ไม่ให้ขึ้นไปถ้าไม่ได้รับคำอนุญาต นี่นะ อันนี้จะเป็นแบบกินหมูกระทะนั่งกินกันได้เลยสำหรับ VIP เท่านั้นนะคะ ต้องจ่ายประมาณ
ฉันจะกลายเป็นเวโรซีแรปเตอร์
อันนี้คือนั่งฟรีนะคะ แต่ว่าก็ต้องจ่ายอยู่ดี เอ้ย แล้วเมื่อกี้แบบนั่งฟรี โอ๊ย ไม่ได้นั่งฟรีพูดผิดพูดผิดพูดผิด ต้องจ่ายต้องจ่าย แต่ว่าจะจ่ายน้อยกว่า VIP นะทุกคน VIP คือจ่ายหลักร้อย แต่อันนี้คือจ่ายหลักสิบนะ อันนี้คือที่ทำนะ ที่ทำหมูกระทะ นี่ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ สามารถเข้าได้เลย
ฉันกลายเป็นแรปเตอร์
แต่ว่าคอปมันเต็มแล้ว อันนี้ก็คือประมาณนี้
มันจะวางระเบิดอะไร
โอเค บ๊ายบาย